สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการย่อขยายขนาดของรูปภาพนะครับบนคอมพิวเตอร์ด้วยโปรแกรมฟรีที่มีชื่อว่า Photos นะครับซึ่งโปรแกรมนี้ผมได้เคยทำคลิปวิธีการ crop นะฮะแล้วก็วิธีการตกแต่งรูปภาพเนี่ยนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนั่นเองนะครับแล้วทำไมนะครับเราถึงจะต้องมีการย่อแล้วก็ขยายขนาดของรูปภาพด้วยนะฮะหลายคนนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยจะให้ความสนใจในเรื่องของขนาดของรูปภาพไปแล้วนะครับเพราะว่าเวลาที่เราได้รูปมาแล้วเนี่ยเราก็มักจะเข้าแอปพลิเคชันแล้วก็ไป crop นะฮะพอ crop เสร็จได้ในอัตราส่วนที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็เอาไปโพสต์ในสื่อต่างๆหรือว่าส่ง LINE ให้เพื่อนเลยเงี้ยนะฮะโดยที่ไม่ได้คำนึงนะครับว่ามันจะมีขนาดใหญ่ไปหรือเปล่านะฮะมันจะกินพื้นที่นะฮะหรือว่ามันจะโหลดนานหรือเปล่านั่นเองแต่ถ้าเราย้อนหลังไปนะครับ10 หรือว่า 20 ปีก่อนเนี่ยนะฮะในเรื่องของขนาดของรูปภาพโดยเฉพาะสื่ออย่างเช่นเว็บไซต์เนี่ยนะครับมันมีความสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันช้าใช่ไหมครับเวลาที่เราใช้รูปขนาดใหญ่เอาไปโพสต์นะฮะเอาไปใส่ในหน้าเว็บไซต์เนี่ยนะครับมันจะใช้เวลาโหลดนานนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของการย่อขยายขนาดของรูปภาพ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับผมก็เลยหยิบยกเอาเรื่องนี้มานะครับเพราะว่าในบางครั้งในบางทีเนี่ยคุณอาจจะจำเป็นต้องใช้นะครับวิธีการย่อแล้วก็ขยาย รูปภาพนะฮะ ตรงนี้นะครับใช้ในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับโอเคครับผมจะใช้รูปภาพก็คือเจ้าแมวเหมียวตัวอ้วนนะฮะใช้รูปนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ของผมเวลาที่ผมดับเบิลคลิกขึ้นมามันจะเรียกโปรแกรม Photo อยู่แล้วนะครับผมก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับดับเบิลคลิกครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับเจ้าแมวอ้วนก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะฮะสำหรับคลิปก่อนหน้านี้ในเรื่องของการ crop แล้วก็ตกแต่งเนี่ยเราจะเข้าไปที่ยังโหมดของการแก้ไขนะครับก็คือ edit image ตัวนี้นะครับแต่นะฮะสำหรับในเรื่องของการย่อแล้วก็ขยายขนาดรูปภาพ ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปที่นี่นะครับเราสามารถจะใช้วิธีการคลิกขวาครับจากนั้นนะฮะให้มาที่คำว่า resize image นะ resize image อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลางๆนี้นะฮะพอคลิกขึ้นมานะครับมาดูหน้านี้กันก่อนนะครับ เขาจะบอกขนาดนะฮะความกว้างความสูงของรูปภาพขึ้นมาให้เราเลยนะครับโดยที่ว่านะครับลักษณะของความกว้างจะเขียนว่า width นะฮะแล้วก็ความสูงเขียนว่า height ตรงนี้นะครับมีหน่วยเป็นพิกเซลหรือว่า px นะฮะก็คือจุดบนหน้าจอนั่นเองนะครับ width ความกว้างของรูปตัวนี้นะฮะก็คือ 960 พิกเซล ส่วนความสูงก็คือ 1,200 พิกเซล อันนี้ก็คือขนาดนะครับที่เป็นขนาดของรูปภาพที่มันปรากฏอยู่บนหน้าจอตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับวิธีการย่อหรือว่าขยายเนี่ยก็จะง่ายๆเลยนะครับโดยการนะฮะมากำหนดค่ายังช่องใดช่องหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นความกว้างหรือว่าความสูงก็ได้นะครับสมมุติว่านะครับคุณต้องการ กำหนดขนาดความกว้าง ตรงนี้นะครับผมจะใส่ไปสมมติตอนนี้มัน 960 นะผมจะย่อขนาดให้เล็กลงเหลือ 600 นะครับเหลือ 600 ตรงนี้นะครับ นะความสูงของมันมันจะแปรผัน ไปด้วยกันเลยนะครับก็คือเมื่อกี้เป็น 1,200 ใช่ไหมตอนนี้จะเหลือ 750 เห็นไหมครับพอมันย่อลงความสูงก็จะเล็กลงตามไปด้วยนั่นเองนะครับทีนี้มาดูนะในส่วนต่อไปนะเขียนว่า quality หรือว่า คุณภาพของรูปนั่นเองนะฮะโดยปกติแล้วเขาจะตั้งค่าอยู่ที่ 80% นะครับเป็นค่ามาตรฐานของเขานะครับ 80% มันคืออะไรนะครับมันคือคุณภาพของรูปนะครับทีนี้มันเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับเพราะว่ามันจะมีผลกับ ขนาดของรูปเราด้วยนะครับมาดูกันก่อนนะครับตรงนี้นะฮะจากเดิมปกติเนี่ย current ก็คือรูปขนาดปกติมีความจุนะขนาดของรูปเนี่ยอยู่ที่ 427 กิโลไบต์ผมขยายให้ดูนะครับตรงนี้นะฮะขนาดเดิมเนี่ย 427 นะครับพอเราย่อมันนะ600คูณ750 มันจะมีขนาดความจุเหลือแค่ 42.6 ทีนี้มันจะเล็กลงกว่านี้ได้ไหม ทำให้เล็กลงได้นะครับโดยการ มาทำการย่อที่ quality ของมันนะครับเราสามารถจะใช้ตัวเลื่อนตรงนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับผมแนะนำให้มี quality อยู่ที่ประมาณสัก 60% ก็พอนะครับสำหรับสื่อที่ใช้ในการโชว์บนหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าบนหน้าจอมือถือถ้ามันน้อยกว่านี้มันอาจจะมีลักษณะที่เบลอๆไม่ค่อยสวยแล้วนะครับทำไมครับเพราะว่านะฮะมันจะมีผลกับตัวนี้ครับก็คือเห็นไหมครับขนาดมันเท่าเดิมนะขนาด600คูณ750เท่าเดิมแต่นะครับความจุของไฟล์มันจะเล็กลงมันจะโหลดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับลักษณะของรูปมันจะความคมชัดเนี่ยมันอาจจะสู้แบบ 80% เหมือนเมื่อกี้ไม่ได้นั่นเองนะฮะแต่ก็ถือว่าใช้ได้อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือขนาด 60% หรือว่า medium เนี่ยตรงเนี้ยนะครับที่เขียนว่า medium เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เรานะปกติแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะใช้แค่2ขนาดก็คือ medium นะครับกับ High นั่นเองสำหรับรูป High นะก็คือถ้ารูปไหนที่มีความต้องการ มีความสดใสนะฮะต้องการความละเอียดสูงๆเนี่ยผมก็มักจะเลือกใช้แบบ High ไปเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้นะฮะมาดูต่อไปอันนี้คืออะไรนะครับ File Type ก็คือรูปแบบของไฟล์ซึ่งมันจะมีอยู่ด้วยกันอยู่ 4 แบบนะครับแต่ปกติแล้วเวลาที่เราจะเอาไปใช้บนหน้าเว็บไซต์นะครับหรือเราจะใช้นะฮะในการเอาไปแปะในหน้า Facebook ในแฟนเพจอะไรต่างๆเราก็มักจะใช้ไฟล์แบบ JPG หรือ PNG ก็ได้นะครับ2แบบนะครับซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะมาพูดถึงในเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของลักษณะของไฟล์พวกนี้กันนะครับโอเคครับผมจะเลือกใช้แบบ JPG แบบนี้นะฮะเมื่อเราได้แล้วขนาดของไฟล์อะไรต่างๆได้แล้วเราก็แค่กด save แค่นั้นเองครับซึ่งมันก็จะไป ทับแทนที่รูปนี้ทันทีเลยนะครับ นี่แหละครับก็คือการย่อขยายขนาดของไฟล์นะฮะโดยการใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า Photo เป็นโปรแกรมฟรีนะครับที่ติดมากับ Windows 10 Windows 11 อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปหาโปรแกรมใหญ่ๆพวก Photoshop มานะครับ ซึ่งมันจะยุ่งยากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่กำลังมองหาโปรแกรมที่จะใช้ในการ ตกแต่งรูปภาพการ crop ก็ดีนะฮะหรือในคลิปนี้ก็คือในเรื่องของการย่อขยายขนาดของรูปภาพนะฮะ Photo ก็คือโปรแกรมนะครับที่คุณสามารถจะเอามาใช้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ